น้องบีมกำลังแกะนะอันนี้แฮปปี้ให้ อันนี้อีกกล่องหนึ่งอันนี้ของพี่มันนี่เอ้ยน้องมันนี่อันนี้ของอาอ้อม
ไม่ให้ดังนี่นะ
นี่
โดน
ทำดีๆทำดีเดี๋ยวก็ล่วงอะชอบเต้นกันนะ เมื่อกี้หน้าเตี๋ยแล้วครับ หน้าเตี๋ยมันยังไงฮะ เอาเปล่าเปล่าเปล่า เออเอาเฮ้ยโอ้ย อ่ะให้ของขวัญพี่บีมให้ของขวัญพี่บีมน่ารักจังเลยให้ของขวัญพี่บีมให้แฮปปี้เป่าทิ้งนึง
เป่าแล้วลูกนะ
อ้าวเป่าเป่า Happy birthday to you
เป่าลูกเป่า
อ่ะหนู อ้าวพวก อ้าวมันนี่ช่วยหนึ่งสองหนึ่งสองสามเป่า อ้าวมันนี่หนึ่งหนึ่งสองสามเป่าเลยมันนี่อ้าว อันนี้ของแฮปปี้ของแฮปปี้ จ้า เดี๋ยวจะแกะของใครก่อนก็แกะเลยแกะนะอันนี้แฮปปี้ให้พี่บีม
แฮปปี้ให้นะครับ ตะอีทฝากให้
เฮ้ยกล่องนมเห็นไหมกล่องนมของแฮปปี้ โอ้ยอ้าวไม่มีอะไรไม่มีอะไรหน่อย
อ่านด้วย
อ่านดังๆ ขอเลขบัญชีด่วนๆ กล่องน้อยกล่องน้อยแต่ว่าขอเลขบัญชีด่วนๆค่ะ แฮปปี้ตบมือ อ่านเดี๋ยวรอเลขบัญชีค่ะ อันนี้อีกกล่องหนึ่งอันนี้ของพี่มันนี่เอ้ยน้องมันนี่ โอ้ย โอ้ยโอ้ยกล่องไปรษณีย์ให้ส่งไปไหนเอ้าดูอย่าเขย่านะเดี๋ยวแตก อย่าเขย่าอย่า เอ๊ะมันยังไง อันนั้นเล่น กล่องเมื่อกี้ขอเลขบัญชีซะแล้ว เอ๊ะมีอะไรปะน่ะเหมือนจะไม่มี ว้ายก็ได้ ไม่มีอะไรเลย
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยขนลุกเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ่ายหน้าเลยนะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ กี่บาทพี่ นับ นับไปนับยาวไปนับยาวไป เห็นแกน เมื่อกี้อยู่ในแกนกระดาษทิชชู่เหรอ นับยาวไปนับยาวไป เท่าไหร่คะ30,000 30,000โอ้ยสุดยอดเก็บไว้เป็นทุนการศึกษา จ้า
ไหนมีอีกเปล่ามีอีกเปล่า
พี่โดน ปุ๊บปะ
ทำดีๆทำดีๆเดี๋ยวล่วง ยืนมอบยืนมอบหน่อย หนึ่งน้ำหนึ่งสองสามมี วิดีโอนะวิดีโอ เดี๋ยวก็ล่วงอะชอบเต้นกันนะ อุ้ย เด็ดมาไหมเด็ดไหม อุ้ยใจหาย เฮ้ยแล้วเฮ้ยมันอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะโอ้ย
โอ้ยอ้อมเรียกยิ้ม
ของนอกไม่สำคัญของในสำคัญที่สุด แล้วเดี๋ยวนับด้วย
โอ้ยตกใจหมดเลยอ่ะ
เก็บไว้ดีมีหลุดมีหลงมีเหลือเปล่ามีหลงมีเหลือเปล่า
โอ้ย เดี๋ยวเจ๊เก็บ
โอ้ยตกใจจริงก็มันดังโพะด้วยนะ ดูดิดูดิ ถึงบอกต้องไปที่โล่งๆไง ฝัน
ฝันดี
หนีที่ฟอร์แต่ตอนนี้เรียกฝันมายังคะ
มาแล้วค่ะ
เรียกมายังคะโอ้โหสองปึกสองปึกเท่าไหร่เดี๋ยวมาดู กี้น่าเสียแล้วครับ น่าจะมันยังไงฮะ
ใจ
ความรู้สึกคือ
ตกใจค่ะเป็นอะไรคะ มือสั่นเลยค่ะ
แหมของฝันวันแรกอยู่ๆหล่นซะแล้วใช่ไหมเขาเรียกว่า
การบอกว่า ชอบเต้นเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นเนี่ยเรียนไม่ทันขาดคำนะ ตกใจหมด เก็บแทบไม่ทัน
มือไม้สั่นนะ
สั่นพี่สำเร็จเอา เออกำลังหักเพิ่มนี่อร่อยไป
จริงไหม
8 ล้านโอ้ยดูมือไม้สั่นนะขอบคุณค่ะนู้นขอบคุณนู้นขอบนู้นเจ้าภาพนู้นเจ้าภาพ
ตามสัญญาปู่ย่าแล้วสบายใจแล้ว ทำตามสัญญาหมดแล้วนะคะ
มันนี่ใส่กระตังให้กับพี่บีมใส่เลยใส่เลยใส่เลย มันนี่มีของขวัญให้กับพี่บีม ใส่กระตังแบงค์ลายแบงค์ลาย
เป็นห้า
ว้าวแบงค์พันเขาเรียกแบงค์1,000 มันนี่ใส่ให้กับ
เป็น
พี่บีมจะเอาไปเซอร์ไพรส์พี่บีมวันนี้วันเกิดพี่บีม
พี่ปีมันอะ
เดี๋ยวเราใส่กันเนาะเอาไปให้พี่บีมเนาะ อ่ะหนูมองกล้องบ๊ายบาย จุ๊บๆให้พี่บีมหน่อย นี่อีกฟ่อนใหญ่ ฟ่อนใหญ่ฟ่อนนี้อีก
เอาไปให้ใครคะ
ให้ใคร
เอาไปให้น้องปี
พี่บีมีค่ะ
พี่บ ม
วันเกิดพี่บีมนะคะ
อันนี้30,000อันนี้50,000อันนี้เราจะเอาไปให้
น้องบีมค่ะ
บีมอันนี้ยอดนี้30,000อ่ะเสร็จพับงองอใส่นี่เลยซ่อนไว้ซ่อนไว้
อันนี้ให้ใครติดเลย
มันนี่เรากำลังจะห่อของขวัญให้พี่บีมส่วนอันนี้50,000นี่50,000 50,000อยู่ในหมูทอง50,000มันนี่ใส่ด้วยมือของมันนี่เอง อันนี้30,000อันงอ ซ่อนไว้ซ่อนไว้ ยอด
ทำตามสัญญาแล้วนะ
ตามสัญญา
ไปปิดไฟแม่
กับย่า
แม่ปิดไฟ
บีม เอาไว้เรียนนะน้องบีม